คุณแม่โฮเล่ ครั้งหนึ่งมีหญิงไม่คนหนึ่งมีลูกสาวสองคนคนหนึ่งน่ารักและขยัน ส่วนอีกคนน่าเกลียดและเกียจคร้านแต่เธอชอบคนที่น่าเกลียดและเกียจคร้านมากเพราะเธอเป็นลูกสาวของเธอเอง และอีกคนที่เป็นลูกเลี้ยงมีหน้าที่ทำงานทั้งหมดและเป็นซินเดอเรลล่าของบ้านทุกๆวันเด็กหญิงผู้น่าสงสารจะต้องนั่งข้างบ่อน้ำบนทางหลวงและหมุนตัวจนนิ้วของเธอเลือดออก อยู่มาวันหนึ่งลูกกระสวยมีเลือดของเธอติดอยู่เธอจึงจุ่มมันลงในบ่อเพื่อล้างรอยเลือดออกแต่มันหลุดออกจากมือและตกลงไปด้านล่างเธอเริ่มร้องไห้และวิ่งไปหาแม่เลี้ยงของเธอและเล่าให้เธอฟังถึงอุบัติเหตุครั้งนี้แต่เธอก็ดุเธออย่างรุนแรงและพูดอย่างไร้ความปราณีว่าในเมื่อเจ้าปล่อยให้ลูกขนไก่ตกลงไป เจ้าจึงต้องเอามันออกมาอีกครั้ง เด็กหญิงจึงกลับไปที่บ่อน้ำแต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรและด้วยความโศกเศร้าเธอจึงกระโดดลงไปในบ่อน้ำเพื่อระบกระสวยเธอสูญเสียความรู้สึกและเมื่อเธอตื่นขึ้นและรู้ตัวอีกครั้งเธอก็อยู่ในทุ่งหญ้าอันสวยงามที่ซึ่งดวงอาทิตย์ส่องแสงและมีดอกไม้นานาชนิดที่เบ่งบานเธอไปตามทุ่งหญ้านี้และในที่สุดก็มาถึงเตาอบของคนทำขนมปังที่มีขนมปังเต็มไปหมดและขนมปังร้องว่าโอ้พาฉันออกไปพาฉันออกไปไม่งั้นฉันจะไม่ฉันอบมานานแล้ว นางจึงขึ้นไปหยิบขนมปังออกมาทีละก้อนด้วยพลั่วขนมปังหลังจากนั้นเธอก็เดินต่อไปจนมาถึงต้นไม้ที่ปกคลุมไปด้วยยอแอปเปิลซึ่งตะโกนบอกเธอว่าโอ้เขย่าฉันหน่อยสิเขย่าฉันหน่อยสิแอปเปิลสุกกันหมดแล้วเธอจึงเขย่าต้นไม้จนผลแอปเปิลร่วงหล่นลงมาเหมือนฝนและสั่นต่อไปจนแอปเปิลร่วงหมดและเมื่อรวบรวมเป็นกองแล้วเธอก็ออกเดินทางต่อไป ในที่สุดเธอก็มาถึงบ้านหลังเล็กๆมีหญิงชราคนหนึ่งแอบดูอยู่แต่เธอมีฟันที่ใหญ่มากจนทำให้หญิงสาวตกใจกลัวและกำลังจะวิ่งหนีไป แต่หญิงชราร้องบอกเธอว่าลูกรักท่านจะกลัวอะไรอยู่กับข้าพเจ้าเถิดถ้าท่านจะทำงานทุกอย่างในบ้านให้ดีท่านก็จะดีขึ้น มีเพียงท่านเท่านั้นที่ต้องดูแลทำให้เตียงของฉันสบายดีและเขย่าให้ทั่วจนขนปลิวไป เพราะขณะนั้นโลกก็ยังมีหิมะฉันชื่อแม่โฮเล ขณะที่หญิงชราพูดอย่างใจดีกับเธอเด็กหญิงก็รวบรวมความกล้าและตกลงที่จะเข้ารับราชการเธอดูแลทุกอย่างจนเป็นที่พอใจของนายหญิงของเธอและมักจะเขย่าเตียงของเธออย่างแรงจนขนปลิวว่อนราวกับเกล็ดหิมะเธอจึงมีชีวิตอันรื่นรมกับเธอไม่เคยมีคำพูดโกรธเคืองและต้มหรือย่างเนื้อทุกวัน เธออยู่กับแม่โฮสักพักหนึ่งและจากนั้นเธอก็เศร้าใจตอนแรกเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอแต่พบว่ามันเป็นอาการคิดถึงบ้านแม้ว่าเธอจะดีกว่าที่บ้านหลายพันเท่า แต่เธอก็ยังปรารถนาที่จะอยู่ที่นั่นในที่สุดเธอก็พูดกับหญิงชราว่าฉันคิดถึงบ้านจังเลยแม้ว่าฉันจะอยู่ที่นี่ดีแค่ไหน ฉันก็อยู่ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ฉันจะต้องกลับไปหาคนของฉันเองคุณแม่ฮอนกล่าวว่าแม่ดีใจที่แม่ปรารถนาบ้านของเธออีกครั้งและเมื่อแม่รับใช้ฉันอย่างแท้จริง ฉันเองก็จะรับเธออีกครั้งแล้วนางก็จูงมือนางเดินไปที่ประตูบานใหญ่ประตูถูกเปิดออกขณะหญิงสาวยืนอยู่ใต้ประตู ก็มีฝนสีทองตกหนักลงมา และทองคำทั้งหมดยังคงติดอยู่กับเธอ ดังนั้นเธอจึงถูกปกคลุมไปด้วยมันอย่างสมบูรณ์ คุณจะต้องมีสิ่งนั้นเพราะคุณขยันมากคุณแม่โฮกล่าวขณะเดียวกันนางก็คืนลูกขนที่ตกลงไปในบ่อคืนครั้นแล้วประตูก็ปิดลง นางนั้นก็ปรากฏกายอยู่บนพื้นดินไม่ไกลจากบ้านมารดาของตน ขณะที่เธอเข้าไปในสนามหญ้าไก่ก็ยืนอยู่ข้างบ่อน้ำและร้องว่า cock a doodle doo สาวทองของคุณกลับมาหาคุณแล้ว นางจึงเข้าไปหามารดาเมื่อนางมาถึงก็คลุมด้วยทองคำเธอก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีทั้งจากนางและน้องสาว เด็กสาวเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเธอให้ฟังและทันทีที่ผู้เป็นแม่ได้ยินว่าเธอมีทรัพย์สมบัติมากมายขนาดนี้เธอก็ปรารถนาอย่างยิ่งที่จะขอให้ลูกสาวขี้เหร่และเกียจคร้านโชคดีเช่นเดียวกันเธอต้องนั่งข้างบ่อน้ำแล้วหมุนตัวและเพื่อที่จะทำให้ลูกกระสวยของเธอเปื้อนไปด้วยเลือดเธอจึงเอามือสอดเข้าไปในพุ่มหนามแล้วเอานิ้วแทงแล้วเธอก็โยนลูกขนไก่ลงบ่อแล้วกระโดดตามไป เธอก็มาถึงทุ่งหญ้าที่สวยงามและเดินไปตามเส้นทางเดียวกันเมื่อเธอไปถึงเตาอบขนมปังก็ร้องอีกครั้งว่าเอาฉันออกไปพาฉันออกไปไม่งั้นฉันจะไม่ฉันอบมานานแล้วแต่คนเกียจคร้านตอบว่าและเธอก็ไปในไม่ช้าเธอก็มาถึงต้นแอปเปิลซึ่งร้องว่าโอ้เขย่าฉันหน่อยสิเขย่าฉันหน่อยสิแอปเปิลสุกแล้วแต่นางตอบว่าฉันชอบนะใครคนหนึ่งอาจจะตกหัวฉันก็เป็นอย่างนั้นต่อไป เมื่อเธอมาที่บ้านแม่โฮนเธอไม่กลัวเพราะเธอได้ยินเรื่องฟันซี่ใหญ่ของเธอแล้วและเธอก็จ้างตัวเองให้เธอทันที วันแรกเธอบังคับตัวเองให้ทำงานอย่างขยันขันแข็งและเชื่อฟังแม่โฮเมื่อบอกให้เธอทำอะไรก็ตามเพราะเธอคิดถึงทองทั้งหมดที่จะให้เธอ แต่ในวันที่สองเธอเริ่มเกียจคร้านและในวันที่สามก็มากขึ้นเรื่อยๆแล้วเธอก็ไม่ยอมตื่นในตอนเช้าเลยเธอไม่ได้จัดเตียงของคุณแม่โฮอย่างที่ควรจะเป็นและไม่ได้เขย่าเตียงเพื่อให้ขนปลิวขึ้นไปไม่นานคุณแม่โฮก็เบื่อกับสิ่งนี้และบอกให้เธอออกไปเด็กหญิงขี้เกียจเต็มใจที่จะไปและคิดว่าตอนนี้ฝนสีทองกำลังมาคุณแม่ฮอนก็พาเธอไปที่ประตูใหญ่เช่นกัน แต่ในขณะที่เธอยืนอยู่ข้างใต้นั้นกลับมีกาต้มน้ำขนาดใหญ่เหลืออยู่แทนที่เธอนั่นคือรางวัลของการรับใช้ของคุณคุณแม่โฮพูดแล้วปิดประตู เด็กหญิงขี้เกียจจึงกลับบ้าน แต่เธอก็เต็มไปด้วยเสียงแหลมและทันทีที่เขาเห็นเธอไก่ก็ร้องออกมาว่า cock a doodle doo สาวเจ้าเล่ห์ของคุณกลับมาหาคุณแล้ว แต่สนามก็ติดอยู่กับเธออย่างรวดเร็วและไม่สามารถหลุดออกไปได้ตราบใดที่เธอยังมีชีวิตอยู่